สวัสดีครับ ก็มาเจอกันใน map Roblox Giantsimulator กันเหมือนเดิม ผมงงว่าตัวไอ้เนี่ยตัวนั้นมันตายยังไงวะ อยู่ดีๆแม่งก็ลงไปนอนเที่ยง ผมไม่ได้ตี เมื่อกี้ผมตีเปล่าวะ ไม่ได้ตีเนาะ เออ มีคนถามผมเรื่อง เอ่อ อะไรวะ เรื่องฟาร์มเงินก็ประมาณนั้น ผมก็เลยจะมาสอนนิดหน่อย แต่ไม่ได้มาสอนฟาร์ม pumpkin เนาะ ซึ่งนี่เป็นการมาอัดทีหลังนะ เพราะว่าเสียงตอนแรกมันแบบมันเบอเบออึมอึมตึมตึมอะไรสักอย่างอะ นั่นแหละ ก็ผมจะมามีสองวิธี เอาผมให้ ผมให้สามวิธีเลยแล้วกัน คือวิธีแรกเนี่ย ให้เราไปทำ quest ตรงนี้ อ่า มารับ quest ปุ๊บ I need you to kill the Demon King ก็คือมันต้องการให้เราไป kill เอ่อ ไอตัวหัวกระทิงนั่นแหละ ก็ซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วมั้งในคลิปที่แล้วอ่ะ ก็ไปไปฆ่ามัน เราต้องฆ่ามัน ซึ่งไปตีแป๊บ ตีตี ก็ตีไปจนกว่ามันจะตายอ่ะ ซึ่งถ้าใครเล่นแรกๆที่ rebirth ไม่เยอะ ก็เหนื่อย อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่ามันตีช้า แต่ว่ามันก็ตายแหละ ถ้าใครเล่นกับเพื่อนให้เพื่อนมาช่วยตีก็ได้ก็ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ไปส่ง quest หรือไม่ก็กดดูข้างๆก็ได้ ไอ้ตรงสีม่วงๆอ่ะ อันนี้คือวิธีแรกนะ ไปส่ง quest เดี๋ยวผมขอปิดสัตว์เลี้ยงก่อน บังตา บังหน้าจอ โอเค ส่ง อ่า มันจะได้ หนึ่งจุดสามห้า billion ใช่ไหม ซึ่งแต่ละเลเวลของเราอ่ะ อืม อันนี้ได้ Golden Egg โอเค แต่ละเลเวลของมันอยู่ที่เลเวลของตัวละครด้วยนะว่า ถ้าตัวละครเราเลเวลเยอะเราก็ได้เยอะ ถ้าน้อยเราก็ได้น้อย มันอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งมันจะมีไอ้ Golden Egg เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ มันมีหลายจุดแหละ ซึ่งผมลืมหมดแล้ว ต้องไปดูคลิปหลังๆอ่ะ ที่ผมนั่นไว้อ่ะ ซึ่งมันจะมีข้างบนนั้นที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้ แล้วก็แถวนี้แหละ ในมันจะมีอยู่ในกรงตรงนั้น แล้วก็ฝั่งนู้นมั้ง จะไม่ผิด ซึ่งช่วงหลังๆผมไม่ค่อยได้ทำ quest อะไรเงี้ย ฟาร์มอย่างเดียว เออ แล้วก็ถ้าข้างในไม่มีก็ออกไปข้างนอก ไปหาข้างนอก เดี๋ยวลดขนาดแป๊บ โอเค ไป ไหน ตรงนี้ก็มีนะ ซ้ายขวาตรงเนี้ยมันก็ชอบมีเหมือนกัน แล้วก็ข้างบน แล้วก็ข้างต้นไม้ตรงนี้ มันก็จะมีอยู่ เท่าที่ผมจำได้เนาะ แล้วก็ด้านนี้มีประมาณ สองสาม จุด ด้านนี้ใช่ที่ผมจำได้ อยู่ตรงก้อนหินด้วย อ่า ได้มาแล้ว หนึ่ง Golden Egg แล้วก็ไปส่ง quest เราก็จะได้เงินมา ซึ่งวิธีที่สองเนี่ย มันจะ combo กับวิธีแรกนะ เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่ง โอเค ส่ง quest ปึ๊บ เมื่อกี้มันได้มาเท่าไหร่ดูไม่ทันเหมือนกัน โอเค รับอีกสัก quest หนึ่ง โอเค Join the Arena อันนี้ ก็จอยเข้าไปใน Arena เลยแบบไอ้ที่เราที่ผมทำให้ดูตอนเริ่มคลิปอะแหละ ที่ว่ากด play เข้าไปอะ อืม ซึ่งเราจะชนะไม่ชนะมันก็ได้ quest เหมือนกันเนาะ โอเค รอแป๊บ ในระหว่างนี้ก็ กอไปเลยเนาะ โอเค ก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเล่นกับเหยื่อนะ ใครเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่ามันเป็นการเล่นกับเหยื่อเว้ย ดูสิ ดูสิ เหยื่อนั้นช่างน่ากินซะจริงๆ <laughs> บางทีแม่งก็สงสารนะ ไปดูเขาดิแบบ <laughs> คือแบบดิ้นรนมากเลยอะ โคตรดิ้นรนเลย คือแบบพยายาม พยายามสุดๆ <laughs> แต่ก็ไม่รอด โอเค แล้วก็เราไปก็ไปส่ง quest เหมือนเดิม ส่งได้มา สองจุดศูนย์สาม billion ว้าว ได้เยอะอยู่นะ ซึ่งก็ วิธีที่สองเนี่ย อืม ให้เราไปข้างนอก หรือข้างในก็ได้ คือไปเก็บออฟ ออฟพวกที่เป็นหัวพัมกินพวกนี้แหละ ให้เราเก็บไปเลย ซึ่งปกติอะเงินมันจะคูณสองนะ ก็คือเงินมันจะเด้ง เด้งมาคูณสองมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่านี่มันมี มันมีกิจกรรมไง แล้วมันมีแต่พวกออฟที่เป็นหัวฟังพัมกินอะ อืม มันเลยได้แค่นี้ แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงกิจกรรมมันจะได้เยอะ ซึ่งที่ผมบอกว่า วิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สอง combo กันได้คือมัน quest อะมันจะมี quest หนึ่งที่ให้เราไปเก็บ orb ซึ่ง นั่นมันทำให้เราได้สองต่อเลยไง คือถ้าใครมีเวลาแบบ เวลาว่างแบบไม่ทำอะไรเราเราก็มานั่งทำ quest ด้วย ซึ่งมันจะมันจะได้เงินเร็วมาก ซึ่งมันจะ combo เลย เราเก็บ orb เราก็ได้เงิน เราไปส่ง quest เราก็ได้เงิน อ่า ก็โอเค วิธีที่สองก็ตามนี้เลย แล้วก็วิธีสุดท้าย วิธีสุดท้ายก็คือไปฟาร์มโนม มันเรียกนมโนมโกนโกเมส หรือว่าอะไรก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ ซึ่งวิธีนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่อยากจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงิน ก็คือ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินอะซึ่งมันจะมีจุดอยู่สองจุดที่เขาฮิตกัน ก็ฟันไปเลย อ่า ซึ่งช่วงนี้เงินมันคูณสามด้วยนะ ปกติพวกโนมอะเงินมันจะคูณแค่สองต่อหนึ่งตัว แต่มันคูณสามเลย ตรงนี้คือจุดที่สองที่เขาฮิตกัน อ่า เห็นไหม เออ ไม่ เดี๋ยวเห็นไม่ชัด เดี๋ยวลองอีกสักตัวหนึ่ง ฟันปุ๊บ อ่า เห็นไหม เด้งมา แปดสิบเอ็ด เอ็ม จาก ยี่สิบเจ็ด คือมันคูณสามไง เออ คือผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่อยากฟาร์มเงิน แล้วไม่ใช่แค่เงินมันยังได้ เออ หัว pumpkin ด้วยดูดิ สองร้อย สองร้อย บวกที ซึ่งผมมีสัตว์เลี้ยงคูณเข้าไปด้วยไง มัน มันก็เลยดูได้เยอะ อ่า ก็ฟันไป ซึ่งจุด เอ เอฟ เค ที่ผมบอกไปอะ สองจุด ซึ่งช่วงเนี้ยคนอะเขาไปอยู่ตรง เอ่อ ตรงที่ฟาร์ม pumpkin กัน เลยไม่มีใครที่แบบ มาอยู่จุดนี้กันเท่าไหร่ แต่ถ้าหมดกิจกรรมเมื่อไหร่คนก็จะมาออกันตรงนี้แหละ เขาก็จะมาฟาร์มกันตรงนี้แหละ ซึ่งช่วงเนี้ยคือช่วงแบบ น้ำเปิดเลยอะ เราก็ต้องมารีบตักเอาไว้ ตักเอาไว้ ซึ่งถ้าใครจะมายืนตรงนี้ก็ได้ ถ้าโคแบบตอนคนเยอะๆนะ แบบยืนติดหน้าประตูไปเลย ใครจะได้แบบ มาแย่งเราไม่ได้ อืม ก็ฟันไป ฟันไป โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมก็ มันก็มีแค่นี้แหละ มันมีไม่เยอะหรอก ที่เหลือมันก็เกี่ยวกับพวก เอ่อ พวกเลเวล พวกการ rebirth พวกอัพแต้ม skill ว่าเราจะมีเยอะแค่ไหนอะไรประมาณนี้อะ ที่เหลือมันก็มีแค่นั้นแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย บาย โอเค อันนี้แถมนะ ซึ่งผมมี สิบ ล้าน pumpkin ละ จะมาเปิด เอ่อ แฟง ปกติ ผมตอนแรกผมก็กะว่าจะเก็บไว้ นี่ ก็ผมว่าจะเก็บไว้ซื้อ เอ่อ ชุดทีเดียวเลย แต่ว่า แบบนั้นมันจะไม่คุ้มไง อันนี้แคปพลาด จะแคป pumpkin โอเค เมกาแฟรงค์ คือมันก็คือแฟรงเกนสไตล์แหละ เหมือนหลบลิขสิทธิ์อะ เออ โอเค เดี๋ยวเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน เดี๋ยวผมขอถอดออกให้หมดก่อน ถอด ถอด ซึ่งไอเมกาแฟรงค์เนี่ยมันออกจากตัวเล็กๆนะ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้อะ โอเค ถอด อ่า แล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยง Show my pets นี่ <laughs> หล่อเท่อยู่ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาให้ครบไปเลย <laughs> โอเค หล่ออยู่นะ หล่ออยู่นะ เมกาแฟรงค์ ซึ่งถ้าเอามาเทียบกับ เอ่อ อะไรวะ Super Sunday ใช่ Super Sunday จะดูตัวใหญ่กว่าเนาะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาเทียบให้ดู ผมชอบอะ <laughs> มันเท่อะ แต่ผมชอบ Super Sunday มากกว่าแบบ มันดูแล้วมันแบบชื่นฉ่ำอะ แบบชื่นใจอะ นี่ ถ้า ถ้าได้ skin ตัว ตัว pumpkin อะ แล้วใส่สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยแบบโคตรเข้าเลยนะเว้ย แบบโคตรเท่อะ ดู ดู Super Sunday ดิ ผมชอบมากเลย แบบมัน มันดูแบบ มันดูแบบเย็นอะ แล้วแบบ ดูดิ มันสวยนะ เมกาแฟงแบบมัน มันไม่สวย แต่ถ้าบอก ถ้า ถ้าถามว่าสองตัวนี้ stack ตัวไหนโหดกว่า เมกาแฟงแบบชนะขาดลอยเลย เอาจริงๆ เมกาแฟงชนะขาดลอยเลย แต่ว่า Super Sunday มันให้แบบความสวยอะ แต่ถ้าใครจะเลือกจริงๆ ผมให้ ผมแนะนำให้เอาเมกาแฟงอะไร มันก็คงเลือกไม่ได้แล้ว เพราะมันหายไปแล้วอะ Super Sunday ดูดิ สวยอะ อืม สวย ผมชอบมากเลย เหมือนเขาออกแบบ skin มาดีมากเลย Super Sunday แต่เหมือนเมกาแฟงก็ออกมาให้น่ากลัว แต่มันแบบยังไม่สุดอะ มันน่ากลัวไม่สุดอะ เข้าใจไหม อืม <laughs> สวยสวยสวย ผมชอบว่ะ อยากดูตอนแบบมี มีครบจังอะ แบบมีครบแปดตัวไปเลยอะ เท่น่าดู โอเค คลิปนี้ยังไงก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไปละ